สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อ SD รถ2Y นะครับ วันนี้ก็ ไม่มีปัญหาเลยนะ วันนี้ถ่ายแต่เช้านะ อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าผมนั่ง ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ตรงหน้าเสร็จผมนั่งตรงนี้ตลอดนะ หลังจากนั้นก็คือ พัดลม ตกเนี่ยครับ ตกใส่ตรงนี้นะ ตกแต่ตรงนี้พอดีนะ พัดลมอ่ะ คือตกใส่ตรงนี้นะแต่โชคดีคือว่าผมไม่อยู่บ้านไง แล้วมีคนแจ้งมาหาผม ก็เลยพัดลมตกใส่หัว แต่โชคดีก็คือพัดลมอ่ะผมไม่โดนใส่ผมเพราะว่าผมไม่อยู่เนาะ พัดลมรู้ใช่ไหมคือพัดลมตกใส่ไหนเนี่ยพัดลมเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยพัดลมเนี่ย คือมันตกใส่ตรงนี้ไงตกใส่เก้าอี้แต่โชคดีคือผมไม่โดนเพราะว่า ผมไม่อยู่ไงเมื่อวานผมไม่ค่อยอยู่ไง ก็เลย อาจจะไม่โดนอะไรบ้างนะก็แค่นี้นะครับมีเรื่องมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ